สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีนะครับต้อนรับตัวเองนะครับสำหรับคุณพรพันธ์เจริญปัญญากิจนะครับหรือว่าหมอปอยเนาะที่อยู่เจอกันนะครับเจ้าพนักงานสาธารณสุขของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพระราชทานกันนะครับวันนี้อยากจะให้หมอปอยเนี่ยมาอู้จาเกี่ยวกับเรื่องของการขอรับชุดตรวจ ATK ฟรีสำหรับประชาชนกลุ่มเสี่ยงเห็นทางโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลได้โพสต์ในเพจไปนะครับอ่ะเชิญเลยครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะรัฐบาลเจ้าเนาะเปิ่นก็มีนโยบายที่จะอ่าคือชุดตรวจโควิดฟรีสำหรับประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะเจ้าหรือว่าชุดตรวจ
ครับ
ATK ด้วยตนเองนี่นะเจ้าค่ะในส่วนของอำเภอแม่จันของเฮาเนี่ยเจ้าก็จะมีจุดที่ให้บริการรับ
ครับ
ATK อยู่ทั้งหมดอยู่ห้าจุดนะเจ้า ก็จะมีหนึ่งโรงพยาบาลแม่จันเนาะเจ้า
ครับ
สองก็ถ้าเป็นเส้นทางไปแม่สายเนาะเจ้าเนาะก็จะมีอนามัยพระราชทานปะห้าเฮาแล้วก็ก็จะมีอนามัยแม่ไร่แหมหนึ่งตี้นะเจ้า
ครับ
แล้วก็ตี้ที่สี่ก็คืออนามัยปะตึงเนาะเจ้าเนาะถ้าไปเส้นตั้งแม่อายพุ่นเนาะเจ้า
ครับ
แล้วก็ที่สุดท้ายไปตั้งเส้นเจียงแสนก็จะเป็นอนามัยจันจั่วใต้เนาะเจ้า ในส่วนของอำเภอแม่จันเราจะมีจุดกระจายแจกชุด
อืม
ATK สำหรับประชาชนอำเภอแม่จันอยู่ทั้งหมดห้าจุดนะเจ้า
ครับ
โดยการขอรับชุดเนี่ยก็จะต้องใช้แอปเป๋าตังค่ะ
อืม
ลักษณะการใช้งานเหมือนกับเราสแกนคนละครึ่งเนี่ยเจ้าเนาะ
ครับ
ที่ต้องเอาอ่าแอปเป๋าตังไปสแกนยิงกับหน่วยตีแจก ATK ฟรีนะเจ้า
ครับแต่ว่าขั้นตอนนี้จะต้องแยกอย่างก่อนครับ
โดยที่ ค่ะขั้นตอนที่ขอย่านี่หนึ่งต้องดูตัวเองก่อนว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงก่อนะเจ้าเนาะกลุ่มเสี่ยงในที่นี้ก็คืออ่าเป็นกลุ่ม
ครับ
ผู้สูงอายุก็เป็นผู้ป่วยที่บ้านติดเตียงก็ที่บ่เคยได้รับวัคซีนเลยอีเนาะเจ้าเนาะ
ครับ
แล้วก็ประชาชนที่รู้สึกว่าตัวเก่ามีไข้ไอน้ำมูกหายใจอิดเนาะเจ้าเนาะกลุ่มนี้แล้วก็อ่าอาจจะเป็นกลุ่มที่เข้าไปใน
ครับ
ในแหล่งที่มีการแพร่กระจายของโควิดอีเนาะเจ้าเนาะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอย่าเจ้า
ฮะ
ทำงานอ่าที่ต้องพบปะผู้คนมากมายเนาะอยู่ตามกาดหรือว่าจะเป็นบริษัทสำนักงานอย่าเจ้าเนาะต้องพบเจอคนเยอะๆอย่าเจ้าเนาะ
ครับ อันนี้เป็นของว่ากลุ่มเสี่ยงเนาะกับ
ดูตัวเองก่อนมีกลุ่มเสี่ยงก่อใช่
ครับ แล้วตั้ง
เสร็จแล้วก็โหลดนะคะโหลดแอปเป๋าตังนะเจ้า
ครับ
โหลดแอปเป๋าตังนะเจ้ามันจะมีฟีเจอร์นะเจ้า ฟีเจอร์ที่จะให้เราเข้าไปยืนยันตัวตน นะเจ้า
ครับ
ถ้ายืนยันตัวตนด้วยตัวเองบ่ได้ก็ต้องไปที่อ่าธนาคารกรุงไทยนะเจ้าเนาะ
ครับ
เจ้าเสร็จแล้วพอยืนยันตัวตนหยังเสร็จครบครบหมดแล้วไอ้นะเจ้าก็อ่า ประชาชนนั่นเนาะ สามารถเข้าในแอปเป๋าตังแล้วก็เลื่อนเข้าไปที่เมนูรับชุดตรวจโควิด สิบเก้า ฟรีเจ้าในแอปเป๋าตังหั้นจะมี
อ่าอันนี้ ครับ
จะมีเมนูนี้นะเจ้า กดกดตีบ้านเลยนะเจ้าเนาะแล้วก็ทำแบบประเมินสามข้อเจ้า
ครับ
ทำแบบประเมินก่อนรับชุดตรวจนะเจ้าสามข้อทำที่บ้านเลย
ครับ
มันอ่าในแบบทดสอบหั้นก็จะถามเกี่ยวกับว่ามีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งก็มีไข้ไอน้ำมูกเจ็บคออย่างกอเนาะเจ้าเนาะ
อืมฮะ
แล้วก็จะถามว่ามีประวัติพักอาศัยหรือเข้าไปในสถานที่ระบาดก็ ข้อสามก็จะเป็นถามว่ามีสมาชิกเพื่อนร่วมบ้านเพื่อนร่วมงานอย่างอย่างเป็นโควิดก็เนาะเจ้าเนาะถ้าเราตรงข้อใดข้อหนึ่งหรือตรงทั้งสามเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะขอรับโควิดฟรีรับชุดตรวจโควิดฟรีได้นะเจ้าพอทำแบบทดสอบเสร็จหมดนะเจ้า
ครับ
แอบ เขาก็ลองดูฟีเจอร์ต่อไปนะเจ้ามันจะให้เขาเลือกพื้นที่ใกล้เคียง
อืมฮะ
ว่าเขาใกล้เคียงที่ไหนเนาะเจ้าเนาะ
ฮะคือห้าจุดนี่มันกันเนี่ยห้าจุดนี่ไม่จันนะ
ถ้าเอา อืมถ้า
ครับ
สมมุติเป็นประชาชนในเขตอ่าตำบลป่าซางเนาะเจ้าเนาะ
เอามาประสานของเราครับ
อ่าแม่คำสีข้ามอย่างเจ้าตีอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยอาจจะมาฮับตีพระราชทานได้เนาะเจ้าเนาะไปตีตีเฮาอยู่ใกล้ได้เลย
ครับ
เจ้าหรือว่าอาจจะโทรโทรมาตามเบอร์ของอนามัยเฮาสอบถามก่อนก็ได้ว่าเออวันนี้ มีอาการจะอี้จะต้องการไปฮับชุดตรวจ ATK ไปได้ก่ออีเนาะเจ้าเนาะโทรมาสอบถามอนามัยก่อนก็ได้
ครับ ฮะ
ค่ะ เอาก็เอาโทรศัพท์ตีเขาทำแบบทดสอบอย่างเสร็จแล้วนะเอามาสแกนรับชุดตรวจตีอนามัยได้เลยหนึ่งคนจะได้รับอยู่สองชุดเนาะเจ้าเนาะ
ครับ
ครั้งแรกคือตรวจตรวจหลังจากตีรับไปเลยนะเจ้า ตรวจเสร็จเขาก็ไปลงผลการตรวจในแอปเป๋าตังตัวเนาะเจ้าว่าผลเป็นลบหรือเป็นบวกเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดลบเนาะเจ้าเนาะแถมประมาณห้าวันนะเจ้ารับอีกหนึ่งชุดไปตรวจนะเจ้าจะได้สองชุดเนาะ
อ๋อครับ
แต่ แต่ถ้าเกิดเป็นบวกปุ๊บเนี่ยอ่าอาจจะโทรกลับมาหาอนามัยเนาะหรือว่าโทรหาโรงพยาบาลแม่จันก็ได้นะเจ้าเพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษา
ครับ อืม
เจ้า
ครับ
รายละเอียดการขอชุดก็มีประมาณนี้นะเจ้า
ครับผมสอบถามนะครับคุณหมอครับแล้วตอนนี้เนี่ยในส่วนของตำบลนี้กับตำบลป่าซางเราเองเนี่ยมีการแจ้งความจำนงหรือความประสงค์ที่จะฮับ ATK ผ่านช่องทางนี้หรือยังครับ
โอ้ตอนนี้เริ่มเริ่มมีโทรเข้ามาแล้วเจ้า
ครับ
ทางทางของทั้งเบอร์โทรที่เราฝากไว้เจ้าเริ่มมีประชาประชาชนตึงในป่าซางสีก้ำอยากสนใจติดตามเข้ามาละเจ้าเขาก็ได้แนะนำให้เปิดโหลดแอปเป๋าตังแล้วก็ประเมินความเสี่ยงเจ้า
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิ้นคงจะถือเอาโทรศัพท์มาสแกนรับชุดตรวจไปอะค่ะ
อืมแล้วเอ่อวิธีการตรวจนี่มันยุ่งยากกว่า
โอ้เขาจะบ่ยุ่งยากเจ้าตรวจด้วยตนเองกรณีที่มาฮับเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของเฮาก็จะอธิบายวิธีการตรวจจะสอนให้ตัวเจ้า
ครับ อ๋อโอเคครับ
จะต้องเอาไปตรวจ เนาะจ้ะ
อันก็ยังแควนหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปใจแล้วก็ปรากฏว่า บ่ได้ประสิทธิภาพสกกรรมต้องใจบ่ถูกนะฮะคุณหมอมีเออยากจะฝากจะฝากให้กับพี่น้องชาวบ้านนะครับที่คุณผู้ฟังตัวเองนะครับในส่วนของการที่จะขอรับชุดตรวจ
เจ้า
ATK ฟรีนี่นะครับเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะ อ่าจริงๆการตรวจ ATK เนี่ยเป็นสิ่งที่บ่ได้น่ากลัวเลยนะเจ้าบางคนกลัวที่จะตรวจด้วยตนเองเนาะกลัวที่จะผิดพลาดกลัวที่จะเจ็บเนาะเจ้าเออเราอยาก
ครับ
บอกทุกคนว่าถ้าเกิดรู้ว่าตัวเก่าเสี่ยงปุ๊บนะเจ้าสามารถเข้าถึงระบบนี้ได้เลยการตรวจด้วยตนเองเนี่ยเป็นสิ่งที่บ่ยากนะเจ้า ทางเจ้าหน้าที่เขาจะสอนจะบอกทุกครั้งก่อนที่จะให้คนไข้ไปตรวจเองนะเจ้าถ้าเขาตรวจเจอเร็วป้าเร็วเขาก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษาที่เร็วขึ้นนะเจ้าเนาะส่วนแถมเรื่องนึงที่อยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องวัคซีนนะเจ้าเนาะวัคซีนป้องกันโควิดนะเจ้าอ่าช่วงเนี้ยทางของแม่จันเฮาก็รณรงค์ให้ไปฉีดกันได้นะเจ้าซึ่งคนที่ได้โทรลงทะเบียนผ่านเชียงรายร่วมใจแล้วหรือยังแบบยังแบบบ่สามารถเข้าถึงได้นะเจ้าเหมือนมีสมาร์ทโฟนนี่นะเจ้าเนาะ
ครับ ฮะ ครับ ครับ ครับ
ก็สามารถมาอ่าขอรับตั๋วนำทางนะเจ้าเนาะคล้ายๆว่าเป็นใบจองฉีดวัคซีนเนี่ยเจ้า
ครับ
ที่อนามัยพระราชทานเฮาได้นะเจ้าตอนนี้เหมือนทุกตำบลเฮาทำเหมือนกันหมดเลยเพื่อให้ง่ายสำหรับ
อ๋อ ครับครับ
อ่าทุกๆคนนะเจ้าทุกช่วงวัย
ทั่วถึงนักสุดเนาะ ครับ
ตั้งแต่สิบหกปีขึ้นไปนะเจ้า
ครับ
ในส่วนของสัปดาห์หน้าเนี่ยเจ้าวันที่อ่าสิบแปดวันจันทร์นะเจ้าโควตาจะมีอยู่
อืม
อ่า แปดสิบเนาะเจ้าแปดสิบคนนะเจ้า สำหรับกลุ่มกลุ่มสิบแปดปีขึ้นไปที่บัดเจสูงอายุเจ็ดกลุ่มโลงเนี่ยเนาะเจ้าเนาะ
อืม ครับ
มีแปดสิบคิวนะคะแล้ววันที่สิบเก้านี่มีอยู่ห้าสิบนะเจ้า
อันนี้หมายถึงรพสตพระราชทานเฮาก่อนหรือว่าอย่างไรครับ
ใช่ค่ะทุกทุกรพสตจะมีโควตาของแต่ละตัวเองค่ะที่จะออกตั๋วนำทางให้คือทุกคนจะได้ตั๋วนำทางเนี่ยจะได้ฉีดทุกคนบ่ต้องไปรอตีสี่ตีห้าเอียเจ้า
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
เนาะ
ครับเอ่อ
คือมาเอาตั๋วนำทางตัวเนี้ยไปแล้วไปฉีดตามเวลาค่ะ
ที่จริงวันนี้นี่เพื่อนของผู้ดำเนินรายการเองก็ก็ก็ตักมาทางไลน์เหมือนกันนะครับ <laughs> ตอนแรกก็ว่าเอ๊ะจะเหลือโควต้าก็นี่อันในส่วนของอันที่บัญชีเตี้ยวัดป่าห้าวันนี้มั้งครับกันเลยเออให้มาตัดรายการนะครับครับ
อ๋อ วัดป่าห้าของถึงเข็มสองค่ะวันนี้สำหรับผู้ป่วยที่บ้านติดเตียงเจ้าตีได้ฉีดเข็มหนึ่งไปแล้วเจ้า
เกมสองนะครับ ครับ ครับผมสุดท้ายอยากจะให้คุณหมอได้ฝากเบอร์โทรติดต่อในส่วนของทางอนามัยในการที่จะซักถามเพิ่มเติมครับรายละเอียดนะครับครับ
ค่ะในส่วนของบ่ว่าจะเป็นขอรับชุดตรวจ ATK นะเจ้า
ครับ
แล้วก็อ่าจองตั๋วนำทางฉีดวัคซีนในสัปดาห์หน้าเนาะเจ้าสามารถ อ่าโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ห้าสามเก้าห้าหกศูนย์เก้าแปดเนาะเจ้า
ครับ
แล้วแหมเบอร์หนึ่งนะเจ้า ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด แปด แปด เก้า หก เก้า เจ้า อันนี้สามารถโทรเข้ามาสอบถามทางรพสตได้หรืออาจจะสอบถามทางอสมในพื้นที่ก็ได้นะเจ้า
ครับผมวันนี้ขอบคุณตัวเองนะครับสำหรับคุณหมอหมอปอยนะครับ คุณหมอพรพันธ์เจริญปัญญากิจนะครับเจ้าพนักงานสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมพระราชทานที่ป่าห้าเนี่ยนะครับวันนี้ขอบคุณตัวเองนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ